แล้วก็ดับลง มันจำได้แค่นี้เองว่าสุดท้ายไอ้ที่เป็นมายาลายๆโยมจะเป็นสิ่งใดก็ตามมันจะไม่มองเป็นเรื่องราวนะมันจะจำว่าแค่เหตุการณ์นั้นเป็นแค่สิ่งเกิดดับเขาเรียกว่าอนิจจสัญญาเมื่อไหร่เกิดตัวนี้บ่อยๆตอนตายไม่ต้องห่วงเลยมันจะเป็นความทรงจำ ที่เราไม่โดนสิ่งใดหลอกแล้วเห็นไหมไม่โดนสิ่งใดหลอกแล้วฉะนั้น ขณะมีชีวิตเราโดนเรื่องที่มันบีบคั้นหัวใจมันโกรธสักปานใดมันจะรักคนนี้หรือจะเกลียดคนนั้นหรืออะไรก็ตามมันรู้แล้วมันเป็นมายาตอนตายจึงเห็นสิ่งเหล่านี้เป็นมายาจริงๆเป็นของเกิดดับมันจึงไม่มีค่าสิ่งใด แค่สิ่งนี้ผุดขึ้นมันก็ตัดทันทีมันก็เกิดอนิจจสัญญาที่อาจารย์บอกแต่ถ้าเราขณะมีชีวิตเราไม่เคยเห็นความคิดไม่เคยเห็นอารมณ์ไม่เคยเห็นสภาวะ ที่อาจารย์บอกเนี่ยมันไม่มีใครเป็นเจ้าของเลยนะแม้แต่ความสงบแม้แต่ความโกรธแม้แต่สิ่งต่างๆมันแค่ผุดขึ้นดับลง ถ้าโยมไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ว่ามันไม่ใช่เราเราจะไปเป็นอาการต่างๆคอยหนีคอยสู้คอยหาความว่างคอยเป็นสิ่งต่างๆแล้วยังไง แล้วเราก็พยายามออกพยายามสู้พยายามต่างๆนานาทั้งหมดคืออะไรทั้งหมดคือความคิด ทั้งหมดคือความคิดแต่เราไม่เห็นมันคิด เราไปเป็นมันแล้วเราไปสิ่งเป็นสิ่งที่เกิดแล้วเราไม่ยอมดับเห็นไหมถ้าเราเห็นสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นมันดับเองเป็นธรรมดา ฉะนั้น มันจะเกิดอนิจจสัญญา อนิจจสัญญาดียังไงอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่า ตอนตาย มันมีอยู่หลายประเภทที่ก่อนที่รูปนามจะกายจะแยกจากกันจะเกิดปฏิสนธิจะเกิดเป็นครรภ์เกิดในครรภ์เกิดในไข่เกิดเป็นโอปติกะหรือจะเป็นในคลองมูดคูดเป็นหนอนเป็นสิ่งต่างๆเนี่ยจิตที่มันเกิดก่อนที่จะเกิด ปฏิสนธิมันก็เหมือนเหตุการณ์อะไรเหตุการณ์ที่เรากำลังนั่งอยู่เฉยเนี่ยปุ๊บโยมคิดเรื่องหนึ่ง คิดเรื่องหนึ่งนะกำลังคิดเรื่องนี้คิดอยู่ดีๆอีกความคิดก็ดันพรวดมาปั๊บเราก็ไปเป็นความคิดใหม่แต่เนี่ยไอการเกิดเนี่ยเขาเรียกว่าการเกิดนะเรากลายเป็น อีกสปีชีส์หนึ่งโดยเหมือนกับความคิดเป็นอีกความคิดหนึ่งโดยอัตโนมัติแต่มันยังมีตัวอะไร ตัวกายเนี่ยคือพ่วงเครื่องผูก มันจึงคิดว่าความคิดนี้เป็นเรา มันจึงเห็นความคิดขณะมีตัวผูกอยู่ว่าเป็นเรากำลังเป็นผู้คิด แต่ถ้าไม่มีกายเนี้ย อาจารย์บอกถ้าเราไม่มีกายนี้นะ มันจะเป็นความคิดเหมือนที่อาจารย์บอกเวลาเราตายเนี่ยมันจะน่ากลัวมากเพราะว่าที่อาจารย์บอก มันจะ ไม่มีเครื่องผูกมันไม่มีความคิดแต่มันรู้ว่าไอ้ความคิดนั้นเป็นเราแต่มันไม่มีตัวแบ่งแยกว่าขณะความคิดหนึ่งสู่อีกความคิดดันขึ้นมาปั๊บปั๊บแต่ตอนที่ ที่กายเนี้ยมันหายไปมันน่ากลัวที่ว่า ไอ้ภาพนั้นเป็นเราเลยไม่มีสิ่งใด มาเตือนเราเลยนะเราจึงเหมือนนักท่องเที่ยวที่เดิน มี ที่เหมือนดัง สายน้ำลำธารที่มันผลักดันเพื่อสู่ความคิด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 เกิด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 เหมือนจะเรียกว่าแรงสั่นสะเทือน ที่ลึกลงไปในตัวเราเนี่ยจะมีเซลล์มีอะตอมลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมีความสั่นสะเทือนเหมือนหลอดไฟที่อาจารย์บอกเปิดหลอดไฟเนี่ย มันเป็นเห็นเป็นแสงได้แต่จริงๆยิบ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 ลงไปเนี่ยเขาเรียกว่าสั่นสะเทือนเป็นล้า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 นครั้งเห็นไหม แต่เรามองมาเป็นแสงสว่างแต่ไอ้ที่เราคิดกำลังคิดเรื่องโกรธคิดเรื่องนั้นคิดเรื่องนี้จริงๆก็คือความสั่นสะเทือนนะ ที่เป็นล้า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 นแต่มันไม่มีแต่มันมีกรรมตัวหนึ่งรวบมาเราจึงเห็นเหตุการณ์นะเป็นชั้นโกรธเป็นเรื่องเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้มันประมวลมาเป็นภาพเหมือนกับแสงสว่างเราเห็นหลอดไฟเป็นแสงสว่างแต่เนี่ย มันกรรมคือความสั่นสะเทือนดึงมาเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้ฉะนั้นมันจะเรื่องจริงหรือเรื่องไม่จริงมันจะถูกผิดหรือเราจะชอบหรือไม่ชอบหน้าที่เราไม่ใช่ลงไปเนื้อหาของความสั่นสะเทือนนั้นนะเพราะเราไม่มีสิทธิ์เป็นเจ้าของนั่นแหละเพราะว่ามันจะรวมมาเป็นอันนี้เราหน้าที่เห็นว่ามันเกิดขึ้นเองแล้วก็ดับลงไปเองมันเป็นมายาไหมฉะนั้นมันเรื่องมันจะร้ายมันจะดีมันจะอะไรก็ตามไม่ใช่หน้าที่ที่เราไปเอาเข้าไปเป็นเนื้อหาถ้าเราเข้าไปเป็นเนื้อหาเนี่ยเขาเรียกว่า สู่การเกิดของสังสวัฏ